อีกหนึ่งประเด็นนะคะหนึ่งดราม่าที่มีมาตั้งแต่ก่อนช่วงปีใหม่ใช่ไหมที่มันมีคลิปหลุดออกมาเนี่ยที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะอาจจะใช้คำพูดคำจาเนี่ยไม่ค่อยดีนะสำหรับข้าราชการชั้นผู้น้อยแล้วก็หลายคนก็มองว่านี่ไม่เหมาะสมกับการที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีคลิปที่ถูกเผยแพร่กันออกมาไปต่อว่าต่อขาน ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคราวนี้คนภูเก็ตทนไม่ไหวคนภูเก็ตรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันหมิ่นน้ำใจมันหักหาน้ำใจมันทำให้รู้สึกว่าคนภูเก็ตไม่มีเกียรติเลยในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นก็คือ
อืม
Specialized EXPO ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนที่เป็นคนภูเก็ตเขารอคอยมากๆเออแต่คำพูดคำจาที่ใช้เนี่ยมันมันทำให้รู้สึกว่าด้อยค่าจังหวัดภูเก็ต
อ่า คือคือการประชุมวันนั้นน่ะ คือปลัดมหาดไทยเนี่ยโดนสองเด้งเลยนะ
อืม
หนึ่งก็คือปมด่าลูกน้อง
ค่ะ
สองก็คือพูดถึงภูเก็ต
ใช่
เราลองย้อนไปดูคลิปภูเก็ตหน่อยไหมฮะว่าตอนนั้นเนี่ยท่านปลัดสุทธิพงษ์เนี่ยพูดอะไรเอาไว้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อฮะ
น่าสงสารจริงเอาพอ ช่วยบอกผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตด้วยนะ ว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยชื่อสุทธิพงษ์จุลเจริญเนี่ย ขอร้องให้ถอนตัวออกการสมัครเป็นเจ้าภาพอะไรโลกของเขาเนี่ย ที่ต้องเดินทางไปชี้แจงที่ฝรั่งเศสเนี่ย นะ เดี๋ยวผมจะทำหนังสือแจ้งนานาชาติให้ ว่าภูเก็ตไม่ควรเป็นหรอก นะเพราะคุณไม่ได้ดูแลสิ่งแวดล้อม คุณยังไม่ได้บริหารจัดการให้ผู้คนที่ภูเก็ตเนี่ย ได้ตื่นตระหนกตกใจกับภาวะโลกร้อน แล้วมีวัฒนธรรม ของการเป็นคนที่จะช่วย Change for Good ให้เกิดขึ้นกับโลกหรอก ยิ่งไปเอาคนต่างชาติมาเยอะๆเจ๊ง
นี่ไง คือพอคำเนี่ยไปไปดูถูกนะบอกว่าภูเก็ตเนี่ยไม่ควรเป็นเจ้าภาพในการจัดงานเลยนู่นนี่นั่นคุณไม่ดูแลสิ่งแวดล้อม
อืม แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำหนังสือบอกต่างชาติให้กันละกัน
เออ คือคนภูเก็ตก็ทนไม่ไหว
อืม
นะก็วันนี้เนี่ยเดินทางไปที่รัฐสภานะคะซึ่งตัวแทนก็คือคุณถาวรเป็นกรรมการครูอาวุโสจากภูเก็ตแล้วก็ตัวแทนเนี่ยเดินทางมาเพื่อที่จะมายื่นหนังสือให้ตรวจสอบคุณธรรมจริยธรรมของปลัดกระทรวงมหาดไทยคนนี้หน่อยแล้วขอยื่นอยากที่จะให้ถอดถอนให้พ้นจากตำแหน่งกรณีคำพูดที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไปพาดพิงผู้ว่าราชการภูเก็ตโดยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคนภูเก็ตช็อกมากทั้งการกระทำคำพูดของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนภูเก็ตรู้สึกดูถูกถูกดูด้อยค่าถูกเหยียดหยามแล้วก็ดูหมิ่นศักดิ์ศรีขณะเดียวกันเนี่ยนะคะสิ่งที่กล่าวออกมาเนี่ยว่าคนภูเก็ตเนี่ยไม่มีประเพณีไม่มีวัฒนธรรมเนี่ยบอกเลยว่าคนภูเก็ตฝากมาบอกแบบนี้ว่าเจ็บปวดมากทั้งที่ภูเก็ตเนี่ยเปิดโลกมานานแล้วแล้วอีกประโยคนึงที่บอกว่าจะไปบอกคนต่างชาติจะเอาคนต่างชาติมาเนี่ยพิจารณาก่อนไหมมันเจ๊งนะ อยากจะถามกลับไปว่าอคติหรือว่าทัศนคติของเขาเนี่ยเป็นยังไง ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะทางด้านของสสภูเก็ตพรรคพลังประชารัฐคุณสุธาก็บอกว่าขอบคุณชาวภูเก็ตที่เรียกร้องเรื่องนี้เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนภูเก็ตก็สัญญาว่าจะเอาประเด็นนี้ไปหารือในสัปดาห์หน้าด้วยนี่วันนี้มาถึงที่นี่เพื่อที่จะมายื่นบอกว่าดูซิจริยธรรมคุณธรรมต่างๆเนี่ยเหมาะสมไหมกับการรับตำแหน่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ขนาดนี้
อืม วันนี้มาที่สภาละ ใช่ไหมฮะวันนี้มาที่สภาส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยพฤหัสบดีที่ห้ามกราคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนภูเก็ตเขาบอกว่าเขาจะไปรวมตัวกันที่หน้าศาลากลางหลังใหม่นะฮะที่ภูเก็ตเพื่อเรียกร้องให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญพิจารณาตัวเอง จากประเด็นเดียวกันนี่แหละที่พูดออกไปที่เอ๊ะเหมือนกับว่าไปว่าคนภูเก็ตอย่างเงี้ย เออว่าจะยังไงดีคือพิจารณาตัวเองที่ว่าเนี่ยอะเราเขาเรียกว่าถ้าพูดกันให้ชัดๆก็คือ พิจารณาตัวเองที่ว่าคืออยากให้ออกใช่ไหม
ใช่
อยากให้ลาออก
เอออยากให้ลาออกเพราะว่านี่ก็ที่ที่มาวันนี้ยื่นไปก็อยากจะให้ลาออกอ่ะถอดถอนจากตำแหน่งไป
อ่า อ่าแต่ทีนี้อ่ะก็ให้ความเป็นธรรมนะ
ค่ะ
ปลัดมหาดไทยท่านก็ ชี้แจงและขอโทษ
อืม
ใน Facebook
อืม
ไปแล้ว
ค่ะ
ตั้งคำถามกับว่าไม่พอใช่ไหมอ่า
อืม
คนภูเก็ตก็อาจจะมองว่าไม่พอ
ใช
อ้อ่แต่รู้สึกว่าเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะฮะที่ปลัดมหาดไทยเนี่ยได้ได้ชี้แจงเป็นอักษรในใน Facebook ในโซเชียลเนี่ย เป็นประเด็นที่เอ่อว่าลูกน้อง
อ่าว่าลูกน้องใช่ตอนนั้นที่บอกว่าตัวเขาเป็นคนลูกทุ่งก็เป็นคนพูดจาแบบนี้
อ่าอ่า แต่ไม่ได้พูดถึงประเด็นภูเก็ต
ยังไม่ได้พูดเพราะประเด็นภูเก็ตเนี่ยมาทีหลัง
อ่างั้นเดี๋ยวแสดงว่าเดี๋ยวอาจจะมีอีกสักโพสต์หนึ่งหรือมีอีกหนังสืออีกสักสักฉบับหนึ่งที่อาจจะขอโทษคนภูเก็ตหรือไม่
มาทีหลัง อ่า
อืม
แต่ที่แน่ตอนนี้คือคนภูเก็ตก็ก็มองว่าคือจริงๆงานนี้เป็นงานใหญ่มากนะแล้วก็ก่อนหน้านี้เรามีการแข่งขันเนาะกับหลายประเทศตอนนั้นจะมีจะมีอเมริกามีอาร์เจนตินาแล้วประเทศไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพ
อืม
Specialized EXPO สองพันยี่สิบแปด งานใหญ่ที่ประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็น medical hub เรื่องของทางการแพทย์เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วคนภูเก็ตเขาก็รอไง
คือ อ่าคือมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นแค่อยาก
อืม
แล้วขอเป็นเจ้าภาพแล้วเขาจะให้เลยใช่ไหมฮะ
เขาต้องดูแบบพิจารณามาแล้วเอาง่ายๆเลยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตั้งแต่แรกใช่ไหมที่เป็นการเปิดประเทศตอนนั้นน่ะ
อ่า อืม
องค์การอนามัยโลกเขาก็ดูเราเองเราก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่สามารถจัดการกับโควิดได้เร็วมาก
แล้วก็มันเป็นมติครม.ด้วยนะฮะที่อนุมัติให้ให้เราเนี่ยเป็นเจ้าภาพได้ใช้เงินในการลงทุนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
อืม
สี่พัน กว่าล้าน เมื่อวานเนี่ยมันก็มีข่าวอยู่ว่าก็มี คนไปยื่นในประเด็นนี้เหมือนกันว่าการที่ ปลัดมหาดไทยเนี่ยคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญเนี่ยพูดในลักษณะแบบว่าไม่ต้องเป็นหรอก เลิกทำซะ
อืม
เดี๋ยวผมจัดการต่อให้ในกระบวนการต่อไปให้เองนั่นนู่นนี่เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ขัดกับมติครม.หรือไม่
อ่า
เพราะครม.เขาเคาะแล้ว
ค่ะ
แล้วเนี่ยปลัดมหาดไทยจะมาบอกว่าไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวผมทำหนังสือบอกนานาชาติให้ เอออันเมื่อวานอันนั้นอันนั้นก็เป็นประเด็นร้องเรียนอีกอย่างหนึ่งด้วยนะฮะ หลายคนแสดงความคิดเห็นว่า ฟังแล้วเนี่ยให้ความเป็นธรรมไอ้ feel ที่พูดถึงประเด็นเรื่องของภูเก็ตในที่ประชุมเนี่ย
อืม
ลักษณะน่าจะเหมือนการประชดมากกว่าว่าคุณยังเตรียมงานไม่ไปถึงไหนหรือยังเตรียมงานได้น่าจะยังไม่ดีพอมั้งเพื่อที่จะรองรับการเป็นเจ้าภาพ
อืม อืม
ก็เลยมีคำพูดในลักษณะที่ว่าประชดขึ้นมาว่างั้นก็ไม่ต้องทำหรอก
เออ
นั่นโน่นนี่อายเขามองได้อย่างหนึ่งอย่างที่สองถ้ามองในแง่ของคำสั่งอันนี้คือคำสั่งจริงๆใช่ไหมเนี่ยปลัดมหาดไทยสั่งใช่ไหมว่าไม่ต้องเป็นละเจ้าภาพ
อืม
เดี๋ยวผมทำหนังสือบอกเอง
เดี๋ยวผมไปไปเออ เดี๋ยวผมบอกเอง
เออ
เนี่ยมัน มันก็เลยกลายเป็นเงี้ย เหมือนที่คนที่มาร้องเรียนเขาบอกว่ามันกระทบจิตใจของชาวภูเก็ต มันรู้สึกว่าเนี่ยคือการ เอ่อ ถูกด้อยค่า ถูกดูหมิ่น เขาก็เลยอยากที่จะมาร้องเรียนแบบนี้ ให้การตรวจสอบด้วย แต่ก็ต้องรอดูนะว่าฝากฝั่งของคุณสุทธิพงษ์เนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไงบ้างถึงประเด็นเรื่องนี้
ใช่
นะคะ
เพราะว่าภูเก็ตเองนะครับสร้างรายได้ให้กับประเทศปีหนึ่งเนี่ยสี่แสนล้านบาท
อืม
ภูเก็ตจังหวัดเดียวนะฮะ
เอา